เริ่มแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทสิงหาคมนี้เป็นข่าวจริงหรือไม่ มีคุณผู้ชมถามมาไปตามข่าวให้แล้วนะครับ กับข่าวสตางค์มีเดีย สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะบอกว่าเป็นข่าวบิดเบือนนะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีทางโซเชียลมีเดียนะครับ ไม่บอกแล้วกันว่าแอปอะไร บอกว่าวันที่ หนึ่ง สิงหาถึง สิบห้า กันยาเนี่ย คนที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปเตรียมตัวยืนยันตัวตน เพื่อรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วรัฐบาลยังไม่ได้กำหนดเลยนะครับ ว่าจะมีการแจกเงินเมื่อไหร่ แต่รัฐบาลแจ้งว่าจะใช้ปีงบประมาณ หกเก้า ในการแจกเงิน นั่นหมายความว่าน่าจะมีการกลับมาแจกนะครับ ประมาณต้นปี หกเก้า ถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ อันนี้คืออิงจากข้อมูลล่าสุดนะ ดังนั้นใครที่เจอตามโซเชียลมีเดียนะครับ ว่าให้เตรียมยืนยันตัวตนระหว่าง หนึ่ง สิงหาถึง สิบห้า กันยา ไม่ใช่ข่าวจริงอย่าเชื่อและอย่าแชร์ต่อ ไม่อยากโดนหลอกอยากดูแต่ข่าวจริง กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ